มากี่ครั้งก็หมดเกลี้ยงสต็อกตลอดค่ะสำหรับโมเดลนี้นะคะ แต่จะเป็นรุ่นอะไรนั้น ติดตามชมคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BDITCHANNEL แน่นอนนะคะว่ามาเจอเมย์แบบนี้มีแต่สินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ แล้วก็เนื้อหาดีๆ มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาวันนี้นะคะ เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ให้ บี ดี ทุกช่องทางด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีสินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ และที่อยู่ตรงหน้าเมย์ตอนนี้นะคะ ก็คือแล็ปท็อปจากค่าย HP ค่ะรุ่น สิบห้า เอส eq สองศูนย์หกแปด AU ค่ะ เรียกได้ว่า สิบห้า เอส เนี่ยเป็นโมเดลที่ยอดฮิตจริงๆเลยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลย แล้วก็วันนี้ค่ะมีของเข้ามาใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวเมย์จะมา unbox ไปพร้อมๆคุณผู้ชมเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็คือเจ้า สิบห้า เอส eq สองศูนย์หกแปด AU ค่ะ ซึ่งใครที่ดูคลิปรีวิวของ บี ดี บ่อยๆนะคะ คงคุ้นหน้าคุ้นตารูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างแล้วแหละ แต่เดี๋ยวนะคะเมย์จะพามาดูตัวที่มันแตกต่างไปจากเจ้าตัว สิบห้า เอส ตัวอื่นเลยก็คือ ตัวนี้ค่ะทางด้านขวามือนะคะ จะมีฟีเจอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยคุณผู้ชมอีกขั้นหนึ่งค่ะ และสำหรับแป้นพิมพ์นะคะ ก็เป็นแบบ full version ค่ะ ด้านขวามือนะคะ มี numeric ค่ะ และด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลนะคะ HP Support เรื่องของการ service เวลามีปัญหาอะไรอย่างนี้ คุณผู้ชมก็สามารถสแกนจากตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอค่ะขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ เรามาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นช่องระบายความร้อนดูดลมเย็นของเขานะคะ แล้วก็แน่นอนว่าโมเดล สิบห้า เอส อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติหลักๆของเขาเลยนะคะ ก็คือทำมาเพื่อให้คนพร้อมใช้งานจริงๆ เพราะฉะนั้นค่ะ มันก็จะมาพร้อมกับ Windows สิบ Home สามารถอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ได้แล้วนะคะ ฟรีๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากจะฟังคุณสมบัติเพิ่มเติม เดี๋ยววันนี้เมย์จะเล่าสเปคของเขาให้ฟังกันค่ะ Notebook HP สิบห้า เอส eq สองศูนย์หกแปด AU มาในโปรเซสเซอร์ AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ยู การ์ดจอ AMD Radeon ขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ความชัด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ Full HD IPS Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สองร้อยห้าสิบ nit Micro Edge Anti Glare RAM สิบหก กิกนะคะ ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ สำหรับพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เอ็ม ทู SSD แล้วก็ยังมีสล็อตพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้เพิ่มได้อีกนะคะ อีกหนึ่งสล็อตค่ะสำหรับ เอ็ม ทู SSD แต่สำหรับ web camera ค่ะมาใน HP True Vision เจ็ดร้อยยี่สิบ พี HD Camera สำหรับบลูทูธค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ รองรับบลูทูธ ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อค่ะ Audio Jack Headphone นะคะ สามจุดห้า มิลลิเมตร หนึ่ง ช่องนะคะ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type C นะคะ ยู เอส บี Type A นอกจากนี้นะคะยังมีช่องเสียบ card reader ด้วย เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ Unbox นะคะ แล้วก็ชมสเปคนะของเจ้าตัว สิบห้า เอส อี คิว สองศูนย์หกแปด เอ ยู ตัวนี้นะคะสำหรับเมย์คิดว่าที่เขาออกอันนี้มาเป็นเรื่องดีมากๆเลย เพราะว่าการที่เขาใส่ AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ยู เนี่ย มันทำให้สเกลแบบการใช้งานของมันเนี่ยกว้างขึ้นมากนะคะ เล่นเกมก็ได้ทำกราฟิกก็ได้ทำงาน Back Office ธรรมดาก็ยังได้นะคะ และก็ที่สำคัญค่ะ ใครนะคะสนใจแล้วนะคะ อยากจะจับจองเป็นเจ้าของหรือว่าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็เลื่อนลงไปที่ใต้ description ด้านล่างเลยค่ะ เมย์ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ แอบกระซิบนะคะว่าต้องรีบๆติดต่อเข้ามาแล้วนะคะ ว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันขายออกเร็วมากค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ เมย์ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ บี ดี ไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube ช่องนี้นะคะ เพื่อที่เวลามีสินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้า ไอ ที นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์โน้ตบุ๊กเครื่องพิมพ์ คีย์บอร์ด ทุกอย่างเลยค่ะ สามารถติดต่อเรามาได้นะคะที่ Facebook BDIT Shop สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ขอตัวลาไปก่อน เรื่องไอทีไว้ใจ บี ดี ค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม BDITCHANNEL นะคะ เพราะว่าเมย์จะนำสินค้า ไอ ที ดีๆ ข่าวสาร ไอ ที มาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ